สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am few เช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ รถผมนะครับ ได้มาใส่วายไปนะครับตัดหม้อพักออกเรียบร้อยแล้วนะครับเสียง ลั่นขึ้นเลยนะครับแล้วก็เสียงเพราะมากนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์ของปลาย Akrapovic ปลายดาบนะครับ เสียงถ้าเดินเบาเสียงจะค่อนข้างที่ทุ้มๆ แล้วก็จะออกแหลมๆนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ารอบสูงนะครับเราขี่รอบสูงเนี่ยเสียงมันจะออกแป๊ดๆหวานๆเลยนะครับเหมือนเสียงอยู่ใน World Superbike อะครับใช่ครับเป็นเสียงประมาณนั้นเลย นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาไล่ ราคานะครับที่ผมไปทำ Y ไฟมานะครับสำหรับใครที่ขับ R6 อยู่นะครับ จะไปทำ Y ไฟนะครับ เตรียมตังไว้เลยนะครับ เตรียมตังไว้เลยว่ากี่บาทนะครับ คือผมได้แต่ปลายมานะครับได้แต่ปลายมาอย่างเดียว นะครับส่วน Y นี้ก็คือต้องซื้อแยกนะครับผมใช้ Y เป็น Y สแตนเลสนะครับ Y สแตนเลส ราคาสแตนเลสกับราคา ที่เป็น Y ไทเทเนียมก็จะต่างกันนะครับ Y ไทเทเนียมรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ หมื่นนิดๆหรือว่า 9,000 ไปปลายแล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่นะครับส่วนสแตนเลสก็จะอยู่ประมาณ 5,000 ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ 5,000 ขึ้นไปแล้วแต่ร้านอีกเช่นเคยนะครับแล้วแต่งานนะครับก็คือ Y นี่ก็คือ เราก็ไปเลือกเลยครับว่าอยากให้ปลายเรามันเชิดประมาณไหนนะครับมันขึ้นอยู่กับ Y ด้วยนะครับ โอเค ส่วนราคา Y ก็ต่างหากปลายก็ต่างหากนะครับส่วนเรื่องไปทำนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าคือ EY นี่จะไปเชื่อมนะครับ จะไปเชื่อมกับตัวนี้ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวชี้ให้ดูตัวนี้ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไปเชื่อมกันเลย จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับก็คือเขาจะไปตัดตรงนี้ก่อน ก็คือ ท่อ นะครับท่อของ R6 นะครับ มันจะเหมือนกันกับ R1 เลยคือ พอ4พอจาก4มันจะออกมาเป็น2ก่อนมันค่อยรวมออกมาเป็น1นะครับซึ่งข้อต่อตรงนี้นะครับที่เป็น Y นะครับ จะเป็น2นะครับจะเป็น2จะออกมาเป็น2ตรงนี้ แต่ได้ทีนี้คือตอนแรกผมนึกว่ามันจะเชื่อมติดกันเลยนะครับก็คือนึกว่าจะไม่ได้ยากไม่ใช่งานยาก ของช่างนะครับแต่ทีนี้ผม ก็เลยไปสอบถามราคาตอนแรกโอ้ ได้ยินตอนแรก 3,500 นี่ผมโอ้ โอ้แพงขนาดนี้แล้วผมตกใจเลยนะครับ โอ้ 3,500 นี้ ผมตกใจราคานี้จริงๆอะมันทำยากขนาดนั้นเลยนะทีนี้ผมก็เลยหาร้าน นะครับหาร้านทำ สุดท้าย ก่อนที่จะทำผมไปสอบถามก่อนว่า ตรงนี้มันทำยังไงบ้างครับทำไมมันราคาถึงมันถึงสูงจังเลยนะครับในการค่าทำตัว Y ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า ตัว ที่เป็น Y อะครับ เขาจะ สร้างงานมันออกมาก่อนนะครับสร้างงานออกมาจากตรงนี้ นะครับสร้างงานออกมาจากตรงนี้นะครับ สร้างงานออกมาเพื่อที่ จะเอา Y นี่ครับสวมเข้าไปแล้วค่อยสายรัดๆอีกทีนึง นะครับมันจะตัดก่อนแล้วค่อยสร้างงานออกมานะครับเป็นอารมณ์ประมาณนั้น สร้างงานอารมณ์ออกมาเป็นออกมาแล้วก็ ทำให้ Y ตัวนี้สามารถสวมเข้าไปได้ นะครับผมจะเป็นแบบนี้คือถ้าเราจะได้ไปตรวจเช็คสภาพรถนะครับ ก็คือก็สามารถถอดออกได้เลยแล้วก็เอาหม้อพักสวมเข้าไปได้เลยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมมันจะ ตัดแล้วก็สร้างขึ้นมาก่อนนะครับผมก็คือเบ็ดเสร็จแล้วคือ ตัวนี้ผมทำมา 2,000 บาท นะครับ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นถูก หรือแพงแค่ไหนนะแต่ว่าผมหาจากที่นี่คือ ได้ 2,000 บาท นะครับผม แล้วก็ต้องเอารถไปจอดทิ้งไว้ทั้งวันนะครับ จอดเช้าเย็น ค่อยไปรับนะครับผมก็คือมันจะมีราคามันจะมี3ส่วนหลักๆเลยถ้าไม่ใช่ท่อฟูลนะครับ มันจะเป็น3ส่วนหลักๆเลยในการเปลี่ยนท่อของR6 นะครับหรือ ถ้าเป็น ราคานะครับราคาปลายดาบ มันจะเป็น3ส่วนนะครับ นี่ก็จะมีปลายราคาส่วนปลายแล้วก็เป็นราคาส่วน Y นะครับแล้วก็จะเป็นราคาในส่วนที่ สร้างงานในการสวม Y เข้าไปนะครับจะเป็นราคาจะเป็น3ส่วน ก็รวมๆกันแล้วก็ หนักพอสมควรนะครับ ราคา ก็ถือว่าสูงพอสมควรรวมๆ3อย่างแล้วแต่ว่าถ้าใครเป็น slip-on ออกมาเลยอย่างเงี้ยครับแค่2ส่วนนะครับแล้วก็มาทำก็แค่นั้น นะครับส่วนถ้าใครเป็น full ก็คือ จบเลย ไม่ได้ทำอะไรยากเลยครับ ตัวเก่าออกตัวใหม่ใส่แค่นั้นครับแต่ว่าราคา ฟูลมันค่อนข้างที่จะ โหแพงพอสมควรเลยนะครับ โอเค ราคา รายละเอียดในการทำ Y ไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่มองหาท่อใส่รถ R6 อยู่ก็ลองหาข้อมูลดูครับนะครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ